คราวนี้เดิมห้ามแล้วให้เราบอกเลยบอกเองเลยบอกเป็นยังไงในขันชัย ขันชัยก็เล่าให้ฟังคล้ายๆที่เล่าหลวงพี่ฟังเนี่ยเสร็จแล้วบอกว่าตะกี้ปัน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 มา ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงผมยาวคนเดียวกันคนเดิมนี่แหละ ไปนั่งท้ายจักรยานของรุ่นพี่
ครับ
แล้วหันมายิ้มให้กับเขาเนี่ยมันหวานเนี่ยนะเลยร้องโอ้ยปุ๊บเนี่ยแซงมาประกบข้างอาจารย์เลยเนี่ยอาจารย์บอกไหนขันชัยตาฟาด จะตกใจตาฟาดครับครับครับอาจารย์แต่มือสั่นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จับมือนะ มันมันปั่นไปสักพัก นายขันชัยก็ร้องโอ้ยอีกทีหนึ่งอาจารย์ก็ถามเป็นไงขันชัย อาจารย์ชักเป็นห่วงใช่ไหมลูกศิษย์เนี่ยขันชัยก็บอกอาจารย์ครับมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นอยู่นั่น ครับไหนขันชัยก็ชี้นิ้วไปอาจารย์เปิดไฟฉายส่องปั๊บไป ปรากฏว่าเป็นป้าย ที่รูปผู้ใหญ่จูงมือเด็กข้ามถนนเนี่ย
ครับ
เวลาเข้าย่านชุมชนจะมีผู้ใหญ่จูงมือเด็กข้ามถนนนี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ให้รู้เนี่ย เป็นป้ายแต่มันมืดนะมันมองไม่เห็นอ่ะส่องปั๊บเป็นป้ายเฉยๆ อาจารย์บอกจอดจอดจอดรถจอดรถ แล้วก็ให้หยุดเลยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ส่องว่าจะมีบ้านเรือนชาวบ้านพออาศัยไหมส่องไฟฉายหาดูไม่เจอ
ครับ
ก็เลยบอกให้กางเต็นท์เพราะลูกเสือเราไปเราเอาเต็นท์ขึ้นไปจะไปกางยอดภูกระดึงเนี่ยกางเต็นท์เลยอยู่ริมถนนเนี่ยไปถนนเนี่ยพักก่อนเอาเต็นท์สามสี่หลังกางต่อกันนะแล้วให้ไปอยู่ในเต็นท์พัก ให้สว่างกันแล้วค่อยว่ากัน ระหว่างที่เพื่อนกำลังกางเต็นท์อันนี้นายขันชัยทำไงรู้ไหม อายุก็สิบสามเลยใช่ไหมกอดเอวอาจารย์ร้องไห้ <laughs> อาจารย์ปลอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรขันชัย พอเดี๋ยวสักพักขันชัยก็ร้องโอ้ยเป็นไรอาจารย์ครับนั่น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 บอกเพื่อนนี่นะ กลายเป็นผีไปแล้วแล้วบอกตาฟาดตาฟาดขันชัยแล้วรีบเข้าห้องให้รีบเข้าไปในเต็นท์เนี่ย
ครับ
คราวนี้ก็แปลกนะทีนี้มันเป็นยังไงไม่รู้นะ หลวงพี่ก็สนิทกับเพื่อนคนนี้เพราะอยู่ห้องเดียวกันมา
ค่ะ
ก็คุยกับเพื่อนระหว่างที่เขากำลังกางเต็นท์อยู่เนี่ยนะก็คุยกับเพื่อนอีกคนนึง นี่พอคุยกับเขาแล้วมองนะ ตาเขาเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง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 คือทั้งลูกตาเป็นสีแดงหมดนี่นะ
อืม
พอรีบกระพริบตาแล้วหันไปทางอื่น พอหันมาอีกทีปุ๊บตาก็เป็นเหมือนเดิมคือเป็นปกติเป็นตาคนปกติแต่พอคุยแล้วมองตาสักพักลูกตาก็เคยเปลี่ยนเป็นสีแดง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 ขึ้นมาทั้งลูกตาพอเราหันไปทางอื่น
ค่ะ
พอหันกลับมาก็เป็นเหมือนเป็นตาคนปกติแต่มองสักพักก็จะเป็นสีแดงขึ้นเงี้ยมันแปลกๆดีเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะไม่เคยเข้าท่ามุดเข้าไปในเต็นท์กับอาจารย์มาดีกว่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็นอน แล้วก็ปลอบใจขันชัย ว่าขันชัยตาฝาดมั้งอย่างนั้นนี้ขันชัยเองพออยู่ในหมู่คณะแล้วมีความอบอุ่นเกิดขึ้นมีแสงสว่างรู้สึกว่าสบายใจขึ้น
ครับ
พอถึงสว่างปุ๊บเนี่ยออกมาจากเต็นท์ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหม รอบๆนั้นอยู่กลางหมู่บ้านเลย
ครับ
มันถึงมีป้ายผู้ใหญ่จูงเด็กข้ามถนนไง
ค่ะ
แต่ตอนเราจะกางเต็นท์นะส่องไฟดูนะไม่เห็นบ้านเลยอ่ะ
ครับ
พอสว่างปั๊บนี่ก็เก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ออกเดินทางนายขันชัยก็ไม่ได้เป็นไข้ป่าไม่ได้เป็นอะไรนะก็ปกติก็หายไม่มีอะไร
อืม
แต่มันก็แปลกดีอย่างเงี้ย
ครับ
นี่คือประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองไม่ได้เห็นกับตาตัวเองแต่ว่าเพื่อนเนี่ยเจออย่างเงี้ย ก็นั่นคือตอนวัยเด็กอายุสิบสาม
ครับ
อืม
อืม
เคยเจอบ้างไหมล่ะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้แปลกนะ ก่อนอื่นที่ว่าถ้าถามกันว่า ผีมีจริงหรือเปล่าเนี่ยถ้าตรงนี้นะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนี่บอกคิดไปเองคิดมากบางคนก็เชื่อมีจริงเนี่ยนะ โดยเฉพาะบางศาสนาเขาไม่เชื่อเรื่องผีด้วยเขาไม่เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมก็ถือว่าตายแล้วก็จบกัน ไปรอการพิพากษาจากพระเจ้าจากอะไรต่างๆเนี่ยคิดอย่างนั้นเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าก็มีฝรั่งนะ ที่ ไปรวมเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เขาเน้นไปรวมเรื่องคนที่ว่ามาเกิดใหม่อ่ะ คือยังเด็กๆอายุสี่ขวบห้าขวบเจ็ดขวบเนี่ยเสร็จแล้วไปรู้เรื่องราวในอดีตชาติ แล้วพอไปดูปุ๊บมันจริงอย่างนั้นด้วย เด็กสี่ห้าขวบเนี่ยถามเรื่องนี้รู้หมดเลยตอบเป็นกุ้งเป็นแครได้หมดเลยไปเช็คมันจริงหมดเนี่ย เขาไปรวมเรื่องนี้เป็นร้อยๆเรื่องนะพิมพ์หนังสือเป็นเล่มๆมาเลยนะแล้วคนที่ทำไม่ใช่คนคนเดียวนะว่าเมคเรื่องแต่งเรื่องนะ แต่รวมทีมนักวิทยาศาสตร์เป็นร้อยๆคนเป็นกรรมการขึ้นมามีใครแจ้งข่าวที่ไหนมาไปพิสูจน์ด้วยกันเป็นทีมเลย มันเจออย่างนี้จริงๆคนส่วนใหญ่มาเกิดแล้วจำเรื่องในอดีตชาติไม่ได้ใช่ไหมแต่จะมีคนส่วนหนึ่ง ที่จำได้ คือทุกอย่างมีข้อยกเว้นเสมอ จำได้พอรวมเหล่านี้มาเป็นร้อยๆเรื่อง มันเจออย่างเงี้ยแล้วจะว่าไง คือถ้าเกิดตายแล้วมันศูนย์หมดกัน ไปเผาเชิงตะกอนเสร็จปั๊บก็จบอย่างนี้นะมันก็ไม่มีผีไม่มีวิญญาณอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มีการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อไหร่มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่พอเราตัวเราไปเผาแล้วตายแล้วเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างนึงที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยไปเกิดใหม่แล้วบุญบาปก็จะอยู่กับสิ่งเนี้ยไปที่เราเรียกว่าวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นไป ตรงนี้แม้แต่คนในศาสนาที่ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดแต่เขาก็จะเจอสิ่งเหล่านี้เยอะแยะ เจอกายละเอียด เรื่องพูดเรื่องอะไรต่างๆมีทุกชาติทุกประเทศหมดไปดูเถอะมีทั้งนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วมันมี จะบอกไม่มีอะไรยังไงมันก็เห็นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเห็นกันเยอะๆเข้ามันก็ ใช่ไหมคนเขาก็เชื่อเขาบอกเป็นความเชื่อพื้นบ้านศาสนาบอกไม่มีไม่มีจะบอกไม่มียังไงคนก็เชื่อ แล้วมาดูของเราเองก็แปลกบางคนนะ ไปถามว่าเชื่อเรื่องผีไหมบางคนบอกไม่เชื่อ ไม่มี เชื่อเฉพาะวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เท่านั้นไม่พิสูจน์ไม่ได้ไม่เชื่อ แต่พอคุยไปคุยมาค่ำๆหน่อยบอกว่าเดี๋ยวไปเอาของที่บ้านหลังโน้นให้หน่อยบอกไม่ไปทำไมบอกกลัวผี <laughs> คือไม่เชื่อแต่มันหวาดเสียว <laughs> นี่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีจริงๆแต่ก็ไม่ใช่สิ่งเราเองจะไปใส่ใจเลยมากนะให้รู้ว่ามี แล้วคนเหล่านี้เขาต้องการบุญ ชีวิตเหล่านี้ต้องการบุญ เขาจึง มาหาผู้ที่เขาคิดว่าจะเป็นที่พึ่งให้เขาได้ บางทีก็มาปรากฏให้เห็นเพราะต้องการขอส่วนบุญให้เราเห็นเนี่ยนะวิธีที่ดีก็คือว่าไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้สบายใจ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วมีอีกว่า ถ้าเราสังเกตให้ดีจะพบว่า ตัวเราเองเนี่ยนะแต่เล็กจนโตมาป่านนี้เนี่ย หลายๆครั้งที่เราน่าจะแย่ไปเลยนะมันน่าจะตกกระไดน่าจะตกบ่อตกหลุมไปน่าจะถูกรถชนน่าจะอะไรไปตั้งหลายอย่างอยู่ๆมันก็ฟุกฟุกรอดยังไงก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ค่ะ
บางคนตกกระไดลงมานะกลิ้งกลิ้งลงพื้นเนี่ยแย่แน่เลยเนี่ยปรากฏว่ามันกระเด้งกระดอนไงไม่รู้ เสื้อไปห้อยกับตะปูเนี่ย หลังเสื้อห้อยตองแตงตองแตงตองแตงรอดมาได้อย่างนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เอ๊ะทำไมมันจะฟลุกขนาดนั้นมันรอดมาได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราไม่ใช่ฟลุกหรอกนะ แต่ว่ามีเทวดาที่คุ้มครอง
อืม
พวกเราอยู่
ครับ
เราว่าเป็นยังไงเลยคือเทวดาพอเขาไปเกิดเป็นเทวดาปั๊บเขาจะดูว่าเขามาอย่างนี้ได้เพราะอะไร แล้วก็จะไปเจอว่าอ๋อเพราะด้วยสร้างบุญอย่างนี้อย่างนี้มา
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็อยากจะได้บุญอีก แต่เทวดาเป็นกายละเอียดเป็นช่วงเสวยผล จะไปประกอบบุญเองเนี่ยมันไม่ถนัด
ครับ
เขาใช้วิธีการก็คือว่าดูว่าใครเนี่ยที่เป็นคนดีเขาจะลงมารักษา
อืม
คุ้มครองปกป้องผองภัยให้แล้วพอคนคนนี้ไปทำความดีเข้าเขาจะได้ส่วนบุญด้วยฐานะเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกให้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้งั้นพวกเราที่เป็นคนดีนะจะดีมากดีน้อยก็วัดดีกรีดูก็แล้วกันแล้วก็มีดีมั่งใช่ไหมถึงมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเทวดามาลงรักษาถ้าเราทำดีเยอะๆเทวดาที่ลงรักษาจะเป็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่มีฤทธิ์เยอะ
ครับ
อืม
ถ้าความดีน้อยก็ศักย์น้อยหน่อย แล้วพอเขารักษาเราแล้วให้เรารู้นะว่า พุทธเจ้าบอกว่าที่ลับไม่มีในโลกเราทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคิดไม่มีใครเห็นนะ เทวดาเขาเห็นอยู่นะกายละเอียดเขาเห็นอยู่แต่เราไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นเรานะ
ค่ะ
งั้นจะทำอะไรเขาถึงบอกว่าให้อายผีสางเทวดาว่างั้นเนี่ยนี่โบราณเขาว่าอย่างนี้เพราะรู้หลักนะจ๊ะ
ครับ
งั้นเราเองลองคิดสิว่าเราจะทำอะไรนะให้นึกว่าข้างๆมีคนดูอยู่ร้อยคน แล้วที่ว่าทำลงหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไปทำอะไรไม่เข้าท่าเข้าเนี่ยเทวดาจะร้องยี่โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ย แม้กระทั่งว่าแค่นอนตื่นสายนะ ถ้าคนทำงานกะกลางคืนแล้วตื่นสายยังมีเหตุผลอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่คนนอนก็ไม่ได้ดึกแล้วกลางคืนเช้ามาก็ไม่ยอมตื่นเนี่ยเป็นโรคนอนบิดติดเสื่อการงานเบื่อแต่ข้าวกินได้เนี่ยนะอย่างนี้ปุ๊บเทวดาทำไงรู้ไหมเอ่ย เขาก็จะ ตุ้ยน้ำลายใส่หน้าอุตส่าห์ลงรักษามาดูสิขี้เกียจทำความดีเนี่ยไม่ไหวเลยโบราณถึงบอกใครตื่นสายแล้วหน้ามันจะหมองๆ
ครับ
เพราะเจอน้ำลายเทวดาเข้าเนี่ยเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยอย่าขี้เกียจทำความดี
ครับ
ให้ตั้งใจทำดีเถอะให้รู้ว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมีผู้ที่ลงแรงกับเรามาตั้งเยอะคุณพ่อคุณแม่ให้กำเนิดเรามาเลี้ยงดูเรามาญาติพี่น้องอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาเทวดาเขาลงรักษาเรามาเขาหวังบุญจากเราเราต้องตั้งใจทำความดีอย่างนี้แล้วก็จึงจะเป็นการปฏิบัติที่ถูกหลัก
อืม
รู้ว่าผีมีจริงแต่ไม่ต้องกลัวผีแต่เราเนี่ยเป็นที่พึ่งให้ผีได้
ครับ
ค่ะ
ไม่เฉพาะผีทั่วไปแม้แต่ผีเทวดา ก็ยังพึ่งบุญจากเราได้เพราะเราอยู่ในสารภาพที่เป็นมนุษย์มีกายหยาบ เหมาะแก่การทำความดีมากที่สุด
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วเราก็จึงเป็นความเข้าใจในเรื่องของผีอย่างถูกหลักวิชา
ครับ
แล้วสามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและ ทุกๆชีวิตรอบตัวได้เจริญพร
พระอาจารย์ครับคุณอ้นครับผมก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเหมือนกันครับก็คือมีคนสองคนเขาเดินเข้าไปในซอยที่เปลี่ยวแล้วก็มืดนะครับเขาทั้งสองก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อย
ค่ะ